ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวรถ SUV หรูระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Cadillac Escalade สองพันยี่สิบห้า แบบเจาะลึกทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาวางจำหน่ายบอกเลยว่า ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV หรูที่ครบเครื่องคันหนึ่งในตลาด นี่คือรถที่คุณไม่ควรมองข้าม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกเจ้า Escalade ใหม่ยังคงความโดดเด่นในสไตล์ Cadillac อย่างเต็มที่ขนาดตัวถังใหญ่โตบ่งบอกถึงความหรูหราและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่โดดเด่นพร้อมไฟหน้าและไฟกลางวันแบบเลดแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์เส้นสายด้านข้างเน้นความเรียบหรูพร้อมมือจับแบบเรียบไปกับตัวถัง และล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วที่ยกระดับความหรูหราให้สูงขึ้นไปอีก ด้านท้ายรถยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายแนวตั้งที่โอบล้อมไปด้านข้าง เพิ่มความสวยงามและความแตกต่างไม่เหมือนใคร เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร บอกได้เลยว่านี่คือ ห้องรับแขกสุดหรูบนล้อ Cadillac จัดเต็มด้วยวัสดุพรีเมียมทั้งไม้แท้ โลหะขัดเงา และหนังแท้แบบ semi-aniline ที่นุ่ม และสบายหน้าจอ OLED แบบโค้งยาวกว่า สามสิบแปด นิ้วที่เชื่อมต่อกันอย่างลงตัวตั้งแต่แผงหน้าปัดคนขับจนถึงจอกลาง ให้ความรู้สึกไฮเทคและหรูหราไปพร้อมกัน ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารนั้นจัดว่าระดับสูงสุด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดในตัวเบาะแถว สอง แบบกัปตันซีทอกว้างขวางนั่งสบาย และแม้แต่เบาะแถว สาม ก็ยังนั่งได้สบายสำหรับผู้ใหญ่ เพราะระยะฐานล้อยาวขึ้นนอกจากนี้ยังมีไฟสร้างบรรยากาศหลังคา panoramic sunroof และระบบเสียง เอ เค จี Studio Reference สามสิบหก ลำโพงที่ให้เสียงรอบทิศแบบจัดเต็ม มีหน้าจอบันเทิงด้านหลังขนาด สิบสองจุดหก นิ้ว สอง จอสำหรับผู้โดยสารอีกด้วยส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระก็ให้มาอย่างเหลือเฟือ พร้อมระบบพับเบาะไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกอย่างมาก ด้านขุมพลัง Escalade สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือก สอง แบบเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าพร้อมเทคโนโลยีตัดการทำงานบางกระบอกสูบเพื่อประหยัดน้ำมัน และเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร แบบแถวเรียง หก สูบที่ให้แรงบิดสูงและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ทั้งสองแบบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดทำงานได้อย่างราบรื่นตัวรถยังมาพร้อมระบบ Magnetic Ride Control และ Air Ride Adaptive Suspension ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือขับทางไกล ส่วนราคานั้น Escalade สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดเก้า ล้านบาท แปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ สำหรับรุ่นพื้นฐาน Luxury และอาจแตะระดับเกิน สี่ ล้านบาท มากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ สำหรับรุ่นท็อปอย่าง Sport Platinum หรือ Escalade V ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งในด้านเทคโนโลยีความหรูหราและสมรรถนะที่ไม่เป็นรองใคร ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าคุณคิดอย่างไรกับ Cadillac Escalade สองพันยี่สิบห้า คันนี้แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้า